สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูลำดับขั้นตอนการเปิดและปิดเครื่องไฮบริดที่ถูกที่ควรนะครับ ก็หลายเคสหลายกรณีเลยนะครับ ทั้งเห็นในกลุ่มบ้าง ทั้งเห็นใน YouTube บ้างนะครับ ว่าทดลองอินเวอร์เตอร์นะครับลำดับขั้นตอนการเปิดก็ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะขั้นตอนการปิดเนี่ยนะครับ ถ้าปิดไม่ถูกต้องตามลำดับที่ควรเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องเครื่องนั้นเนี่ยพังได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเข้าเรื่องเลยนะครับ ขั้นตอนการเปิดเครื่องนะครับ สมมุติว่าใครใช้เครื่องไฮบริดเนี่ยนะครับ แล้วมีการต่ออุปกรณ์ที่ครบเลยนะครับ มีทั้ง AC การไฟฟ้า มีทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็ทั้งมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย เราจะเปิดตัวไหนก่อน เราจะเอาเบรกเกอร์ตัวไหนขึ้นก่อนดีนะครับเอาตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องไฮบริดโดยเฉพาะ sensitive หน่อยก็จะเป็นตระกูลไฮบริด switching แบบนี้นะครับ ถ้าระบบมีแบตเตอรี่นะครับ ให้ยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ยกเบรกเกอร์แบตขึ้นก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเอาเบรกเกอร์ AC เข้าหน้าจอมันจะติด จากนั้นเซตค่าพารามิเตอร์ต่างๆ แล้วก็ยกเบรกเกอร์ PV นะครับ แล้วค่อยเปิดสวิตช์เครื่องเปิดปุ๊บ ให้เครื่องทำงานเลยนะครับ จากนั้นนะครับ AC out มันจะออกนะครับ หลังจากที่เราต่อแบตเข้าเปิดเครื่อง AC out มันจะออกแล้วนะครับ เมื่อ AC out ออกนะครับ แสดงว่าเครื่องนะครับได้ทำงานปกติเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ เราเช็คค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ หน้าจอไม่แจ้งโค้ด error ไม่แจ้ง fault ต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ ถ้าสมมุติต่อระบบเรียบร้อยเลยนะครับ จากนั้นให้เราเอาเบรกเกอร์ AC output เนี่ยที่เราจะต่อเข้าโหลดเนี่ยเอาเบรกเกอร์ขึ้นเลยนะครับก็อันนี้ก็คือขั้นตอนการเปิดเครื่องที่แนะนำนะครับ ทีนี้ขั้นตอนลำดับการปิดเครื่องล่ะนะครับ การปิดเครื่องอันดับแรกเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าปิดเบรกเกอร์โหลดก่อนเลย ซึ่งที่จริงนะครับ อาจจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าในกรณีที่แดดจัดๆเนี่ยนะครับ เราไม่รู้หรอกว่า คนแต่ละคนเนี่ยเขาจะปิดเครื่องตอนไหน เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับ ให้นะครับปิดเบรกเกอร์ PV ซะก่อนกับเบรกเกอร์ AC in นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไปปิดเบรกเกอร์โหลดซะก่อน เอาเบรกเกอร์ AC out ปิดเบรกเกอร์ลงปุ๊บนะครับ ถ้าพลังงานที่มาจากฝั่งPV เนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับ เมื่อเราปิดโหลดปุ๊บนะครับ ปิดโหลดทันทีเนี่ยนะครับ พลังงานทั้งหมดเนี่ยมันจะพุ่งลงแบตนะครับ ถ้าพุ่งลงแบต เฉียบพลันเนี่ย โดยปกติแล้วเครื่องจะ protect นะครับ เครื่องจะจำกัดกระแสชาร์จไว้อยู่แล้ว แต่มันจะมีช่วงเสี้ยววินาทีที่เราปิดเบรกเกอร์โหลดซะก่อน กระแสฝั่งแบตมันจะพุ่งนะครับทำให้บางกรณีอาจจะทำให้ BMS ของแบตตัดได้ เพราะฉะนั้นนะครับไม่แนะนำให้ปิดเบรกเกอร์โหลดซะก่อนนะครับ โอเค ย้ำอีกทีขั้นตอนการปิดเครื่องที่แนะนำก็คือปิดฝั่ง PV ก่อนนะครับ เอาเบรกเกอร์ PV ลงก่อน เบรกเกอร์ AC input ลงก่อน แล้วก็ตามด้วย นะครับเบรกเกอร์ของAC out นะครับเบรกเกอร์ที่ไปจ่ายโหลดเอาเบรกเกอร์ลงนะครับตามด้วยปิดเครื่องนะครับปิดสวิตช์ข้างเครื่องแบบนี้นะครับรอจนเครื่องหน้าจอดับสนิทนะครับถ้าหน้าจอดับสนิทแล้วนะครับก็ค่อยเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงนะครับจากนั้นพอเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงแล้วปุ๊บนะครับให้เปิดสวิตช์ข้างเครื่องอีกทีนึงปุ๊บให้เครื่องคลายประจุที่ค้างอยู่ในตัวเครื่องออกให้หมดจดซะก่อนนะครับอันนี้คือลำดับขั้นตอนที่นำมาแนะนำนำมาฝากกันนะครับพอผมเจอหลายเคสเลยนะครับที่ ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับบางเคสบอกว่าผมอยากจะทดลองระบบต่ำตัดของแบตเตอรี่นะครับเครื่องใช้งานอยู่ดีๆนะครับจ่ายโหลดอยู่ดีๆผมอยากจะทดลองระบบต่ำตัดของแบตเตอรี่เอาเบรกเกอร์แบตลงตึ๊บเลยนะครับแล้วก็ถามว่าเอาช่าง ทำไมเครื่องมันไม่สลับไปใช้ AC ทำไมมันดับไปเลยนะครับเนื่องจากว่าเครื่องระบบไฮบริดนะครับ มันไม่ได้ออกแบบมาให้รองรับการแบบแรงดันหายเฉียบพลันแบบนั้นนะครับถ้าแบตเตอรี่แรงดันค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ทุกระบบมันจะตรวจสอบทันนะครับระบบจะตรวจสอบแรงดันแบตเริ่มอ่อนแล้วนะอ่อนแล้วนะอ่อนแล้วนะอ่อนมาถึงจุดหนึ่งที่เราเซตค่าไว้อินเวอร์เตอร์จะสั่งระบบ ATS ระบบสลับไฟด้านในตัวเครื่องสั่งสลับไปปุ๊บสลับไปใช้ AC เพราะว่าแบตอ่อนแล้วนะครับลำดับขั้นตอนมันจะทำงานอย่างนี้แต่อยู่ดีๆนะครับตอนแรกมีแบตอยู่อยู่ดีๆหายปึ้งกลายเป็นศูนย์แบบนี้ เครื่องมันประมวลผลไม่ทันระบบต่างๆมันสลับ มันทำให้เกิดการ error นะครับทำให้ตัวเครื่องทำงานผิดพลาดหรือบางทีพังไปเลยก็มีเพราะว่าอยู่ดีๆไปเอาเบรกเกอร์ลงนะครับเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงแบบนี้เสี่ยงมากนะครับโดยเฉพาะเครื่องไฮบริดตระกูลหม้อแปลงหลายๆรุ่นเครื่องไฮบริดหม้อแปลงเนี่ยเกือบจะทุกรุ่นใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่ถ้าอยู่ดีๆนะครับเราไปเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงเนี่ยมันก็เหมือนเราขับรถอยู่ดีๆแล้วก็ปิดกุญแจแบบนี้มันทำให้สุ่มเสี่ยงที่เครื่องจะพังได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะครับเจอหลายคลิปมากเจอหลายเคสมากโดยเฉพาะในกลุ่มโซลาร์เซลล์มือใหม่นะครับก็มือใหม่จริงๆนะครับมือใหม่แบบพี่เรนด้วยนะต้องขออนุญาตนะเพราะว่าอยู่ดีๆไปเอาเบรกเกอร์ลงนะครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับเบรกเกอร์แบตเตอรี่เนี่ยอย่าหาทำนะครับอยู่ดีๆปลดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงเนี่ยนะครับเสี่ยงมากที่จะทำให้เครื่องพังได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลองนะครับถ้าอยากจะทดลองระบบต่ำตัดของแบตเตอรี่ว่าพอแบตอ่อนแล้วมันจะสลับไปใช้การไฟฟ้าไหมให้เราเข้าไปตั้งค่าที่ในตัวเครื่องนะครับ ให้ไปตั้งค่าแรงดันต่ำตัดใหม่นะครับเช่นณขณะนั้นนะครับแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่52โวลต์เราอยากรู้ว่าถ้าแรงดันต่ำแล้วมันจะสลับไหมก็ให้เราตั้งแรงดันต่ำตัดไปที่52โวลต์ให้มันเท่ากับแรงดันแบตเตอรี่ณปัจจุบันณขณะนั้นเครื่องก็จะมองว่าแบตต่ำแล้วนะมันก็จะประมวลผลต่างๆAC input มีไหมถ้า AC input มีสลับไปใช้ AC Input นะครับ เครื่องจะ ประมวลผลอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เอาเบรกเกอร์แบตลงเลยแบบนั้นมันคิดไม่ทัน มันประมวลผลไม่ทันนะครับทำให้ระบบภายใน error รวนแล้วก็พังได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีสาระเนื้อหาความรู้มาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ